สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง edinnosstarot นะดูดวงไปกับกวางนะคะคลิปนี้นะก็จะเป็นการพยากรณ์นะดวงความรักความสัมพันธ์แบบไม่ได้ชัดเจนนะ คนคุยคนคบนะคะหรือว่ากำลังจะตัดสินใจเลือกค่ะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่แล้วก็คนที่ติดต่อเข้ามาดูดวงส่วนตัวด้วยนะเอ่อความรักชาวสิงห์นะคะ จับไพ่พื้นฐานสิบใบสถานการณ์เพิ่มเติมให้กับใครคนนั้นขึ้นมาอีกห้าใบค่ะว่ามีปัจจัยให้ร่วมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เหนือกระจกใสก็ย่อมมีกระจกเงาอยู่ดีอะสิงห์เอาจริงคุณเจอในลักษณะคนประเภทที่แบบพยายามที่จะทำให้คุณหึงอะคุณอาจจะรู้จักคนนี้มาสักระยะหนึ่งหรือเขาอาจจะเป็นคนคุย ของคุณมาก่อนหรือคุณอาจจะเคยรู้สึกประทับใจเขา มาก ใน อดีตนะอาจจะเข้ามาในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ เขาเข้ามาอีกแล้วเขาทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกสับสน แต่คุณไม่ได้สับสนนะคะ มันคล้ายๆกับลักษณะว่า อยากให้คุณหึงเขาอะนะโดยที่เอ่อเขาอาจจะไม่ได้รู้เลยก็ได้ว่าคุณก็มีคนคุยแล้วก็มีตัวเลือกอีกคนหนึ่งเข้ามานะเขาค่อนข้างหลงตัวเองหน่อยๆออกแนวประมาณว่าถ้าสมมติเขาไปหยอกคนนั้นคนนู้นให้คุณเห็นอะหรือสร้างสถานการณ์อะไรก็ได้ค่ะบางอย่างที่ทำให้คุณนั้น รู้สึกห่วงเขาอะเขาพยายามจะทำแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องการอะไรเหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้อะไรซะแล้วค่ะนะสิ่งคุณอาจจะเอ่อคุยกับคนใหม่ๆนะหรืออาจจะรู้สึกดีกับคนใหม่นะเขาอาจจะสำคัญตัวเองผิดไปเลยก็ได้นะซึ่งคุณก็อาจจะแอบหัวเราะอยู่ในในใจอะนะเนี่ยมีเก้าเหรียญเข้ามามีสองเหรียญเข้ามาแสดงว่ามีทั้งคนเก่านะคะใครก็ได้ค่ะ เอ่อคนเก่าที่เคยคุยกับคุณหรือว่าคนที่เคยคุณเคยรู้สึกประทับใจนะคะวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณเนี่ยแล้วก็มีคนใหม่ที่คุณกำลังคบหาดูใจ อยู่ด้วยหรือกำลังแบบศึกษาลักษณะนิสัยกันนะคะเอ่อ อาจจะมีคนนึงที่เพิ่งเข้ามานะคะแล้วอีกคนนึงอ่ะที่แบบรู้จักกันมานานแล้วแต่ก็ความสัมพันธ์ยังไม่ได้พัฒนาไปไหนเพราะมีไพ่หกดาบเข้ามาเนาะเหมือนความสัมพันธ์กับคนนี้คุณรู้มันมันคล้ายๆกับชะลอตัวหกดาบมันเข้ามา เอ่อก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นอะไรกันเหมือนพยายามประชดประชันกันนะคะเพื่อให้ต่างคนต่างหึงอะซึ่งคุณก็ มีคนคุยมากมายหรือมีตัวเลือกมากมายคุณจะเช็คเรตติ้งยังไงก็ได้ประมาณว่าเขาทำยังไงกลับใส่คุณคุณก็ทำแบบนั้นกลับใส่เขาเข้าใจไหมอะ โอเคนะคะจริงๆอะคุณก็ไม่อยากแบบ อยากจะรู้มากหรอกว่าทำไมเขาต้องทำอะไรแบบนั้น นะคล้ายๆกับว่าเขาพยายามจะทำให้คุณหึงมากๆอะให้คุณให้คุณรู้สึกเจ็บปวดหรืออะไรก็ไม่รู้อะมันคล้ายๆกับคุณไปเจอคนโรคจิตอะเข้าใจไหมประมาณนั้นนะคะมีเด็กถือดาบเข้ามาแต่ไม่นะคุณอาจจะเคยรู้สึกดีกับเขาแต่ตอนนี้คุณแบบ คุณเอาความรู้สึกตัวเองอะค่ะมาอยู่ใกล้ๆตัวแล้วคุณรู้สึกว่าถ้าสมมติเทใจให้กับคนคนนี้ไปอะนะเราอยู่ในโหมดอันตรายหรืออาการเราไม่ดีแน่นอนฉะนั้นคุณจึงได้เป็นไพ่เด็กถือดาบเนี่ยคุณไม่ได้ไว้ใจอะไรเขาเลยค่ะคืออาจจะรู้จักกันมาดีพอแล้วว่าคุณเข้าไปรู้จักนิสัยเขาจนคุณรู้ไส้รู้พุงแล้วว่าเขาเป็นยังไงแล้วมันจะมีนิสัยบางอย่างที่คุณยอมรับไม่ได้นั่นก็คือเขาชอบเช็คเรตติ้ง อืมคุณมองว่ามันเสียเวลาค่ะนะประมาณมันอาจจะเป็นสถานะอื่นได้ดีกว่าพัฒนาไปมากกว่านี้สำหรับคุณนะเนี่ยตอนนี้มันเหมือนว่าเอ๊ะคุณก็มีคนใหม่เข้ามานะมีคนคุยๆแล้วก็กำลังดูใจกันอยู่อ่ะมันเหมือนคุณได้เป็นเริ่มต้นเรียนรู้กับคนใหม่ๆแล้วแต่ว่าคนนี้ยังอยู่คนที่ออกแนวแบบจิตนิดๆอ่ะนะเออคุณได้เป็นไพ่ The Magician นะคะ ไม่รู้อ่ะตอนนี้คุณรู้สึกนิ่งๆอ่ะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามที่มันกระตุ้นความรู้สึกคุณนะคะให้คุณรู้สึกหึงหวงนะคุณก็มีวิธีจัดการเขากลับเหมือนกันถ้าเขาทำแบบนั้นนะคะ เออใส่คุณคุณก็จะทำแบบนั้นใส่เขาเหมือนกันโดยที่สิ่งคุณไม่รู้สึกอะไรแต่เขารู้สึกค่ะ อืมเนี่ยเห็นไหม คุณมาเหนือกว่าเขาอาจจะเป็นกระจกกระจกใสแต่คุณเป็นกระจกเงาสะท้อนกลับไปหาเขาเขาทำแบบนี้มาใช่ไหมได้เดี๋ยวคุณจะทำแบบนั้นกลับเหมือนกัน อ๋อคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะธาตุเดียวกับคุณเลย เออเป็นชาวราศีเมษสิงห์ธนูราศีเดียวกับคุณอะ ไม่รู้นะเขารู้สึกหึงหวงคุณ อาจจะในที่ทำงานนะคะถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ทำงานเดียวกันเอ่อคุณอาจจะคุยกับคนในที่ทำงานน่ะนะอาจจะไปหยอดบ้างล้อเล่นบ้างอะไม่ว่าคุณจะขยับเขยื้อนอะไรเขารู้สึกหึงหวงคุณมาก เออแต่คุณนั้นน่ะกลับไม่ได้แสดงปฏิกิริยาอะไรออกมาเลยว่าคุณหึงและหวงเขาไม่มีค่ะ อืมโอเคนะ เออคุณก็ดูการกระทำของเขามาสักระยะหนึ่งเนาะเพราะว่ามีไพ่ เจ็ดเหรียญแต่คุณพิจารณาเขาแบบไกลๆเลยอะเอ๊ะว่าจะทำอะไรนะคุณก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมจะพยายามทำให้คุณสับสนนะเนี่ยเพราะว่ามีไพ่ห้าไม้เท้าเข้ามาแต่คุณรู้สึกคุณอุเบกขาปล่อยวางอะค่ะเขาอยากทำอะไรให้เขาทำไปเลยเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาทำกับคุณกลับมานั่นแหละคุณจะเป็นกระจกเงาสะท้อนกลับไปหาเขาทั้งหมดเขาจะได้รับผลแบบนั้นเขาอยากให้เรารู้สึกหึง เขาแบบอยากให้คุณอะรู้สึกหึงเขาแต่เขาดันหึงคุณมากกว่าอีก อืมไม่ได้เป็นอะไรกันนะแต่อยู่ๆเหมือนเข้ามาแบบคล้ายๆแบบอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเราอะประมาณนี้แล้วคุณรู้สึกไม่ไม่ไม่อยาก ไม่อยากได้แบบนี้นะแล้วตอนนี้คุณก็รู้สึก happy กับอีกคนนึงมากกว่าที่คุณกำลังแบบคุยคุยอาจจะเป็นเพิ่งเริ่มคุยกันกับอีกคนนึงอะเข้าใจไหมโอเคนะคะ เอ่อเก้าถ้วยเข้ามาราชินีดาบเข้ามา แล้วก็มีไพ่เดอะ เอ่อมีไพ่ผ่าเข้ามาเนี่ย อืมบางทีเขาก็วางตัวนะวางตัวใส่คุณทำเหมือนเมินๆไม่สนใจอะค่ะแต่ภายในใจเขาเขาก็ยิ้มก็ยิ้มยิ้มกล้องอยู่ข้างในใจอะก้าวถ้วยอะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยากเล่นตลกอะไรคล้ายๆกับเข้ามาล้อเล่นความรู้สึกเราเนาะมีไพ่สามดาบเข้ามา The Magician เข้ามาคล้ายๆกับคนที่เอาฉลาดแกมโกงใส่คุณอะเข้าใจไหมแต่ถ้าถึงแม้ว่าเขาจะเป็น The Magician นะเหมือนคล้ายๆกับเล่นกลให้คุณนะให้คุณรู้สึกอะไรบางอย่างอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบหึงหึงมากๆอะแต่คุณไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะเนี่ยเห็นปะคุณก็ทำบางอย่างใส่เขากลับไปเหมือนกันทุกอย่างมันสะท้อนกลับไปหาตัวเขาค่ะโอเคนะฉะนั้นน่ะเขาหึงคุณมากกว่าที่คุณหึงเขาอีกหรือคุณอาจจะไม่ได้หึงเขาด้วยซ้ำถ้าเออชาวราศีเออชาวราศีสิงห์เนาะ โอเคนะคะ อ่าร้ายไปร้ายมาคล้ายๆกับประชดประชันกันไปประชดประชันกันมามันเหมือนถ้าเขาล้อเล่นความรู้สึกคุณกลับมาคุณก็มีของดีๆแจกค่ะอืมพร้อมชนโอเคค่ะมาดูกัน สำหรับคุณนะเนี่ยมีเก้าเหรียญเนี่ยทำไมคุณจะเลือกไม่ได้ตอนนี้คุณสบายสบายแล้วค่ะประมาณน่ะรู้จักกับเขามานานแต่ไม่ได้รับการพัฒนาคุณรู้สึกเบื่ออยู่ๆมันก็เบื่อไปเองอะนะจนวันหนึ่งมีคนหนึ่งคนอีกคนเข้ามาใหม่มันทำให้คุณรู้สึกดีรู้สึกพาวกับอีกคนนึง ที่ เอ่อพยายามจะทำให้คุณหึงแต่ไม่ได้พัฒนาอะไรประมาณมาล้อเล่นแบบนี้คุณก็ไม่เอานะกวางขอไพ่ขยายเก้าเหรียญคุณมีตัวเลือกนะสิงห์ เก้าเหรียญค่ะ มีไพ่แปดดาบเข้ามาด้วยเนาะ โอเคนะ แล้วก็มีไพ่หกถ้วยเข้ามาคุณรู้สึกไม่โอเค เขากลับมาล้อเล่นความรู้สึกคุณทางทางที่คุณนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่จะไปประทับใจเขาแล้วอะ คุณก็มองว่าคุณก็เลือกได้เหมือนกันน่ะแล้วทำไมจะต้องเอาความรู้สึกของตัวเองไปเทให้กับคนที่แบบว่าเข้ามาล้อเล่นกับเราอะนะเนี่ยหกถ้วยเข้ามาเนี่ยคุณอาจจะรู้จักกับคนใหม่ๆหรือว่าคนอายุน้อยกว่าก็ได้นะหรือว่าคนเก่าเนี่ยคนคนนี้ที่กลับมาทำให้คุณสับสนนะแต่คุณไม่ได้สับสนแล้วค่ะนะคุณเหมือนคล้ายๆกับว่าพอมีคนใหม่เข้ามาคุณคุณสามารถปลีกตัวออกมาได้เพราะพลังงานของคนใหม่อาจจะดีกว่าคนนี้ที่กลับเข้ามาก็ได้ อาจจะยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยแต่เพียงแค่ว่าเกือบเกือบอะเกือบจะเป็นอะไรกันแล้วอะนะแต่คุณก็ดูท่าทีเขาค่อนข้างที่จะเช็คเรตติ้งเก่งคุณก็เลยอาจจะถอยออกมามากกว่าที่จะไปคบเนี่ยคือมีคนใหม่เข้ามาเลือกคนใหม่ดีกว่าไหมสำหรับคุณอืมนะคะ คนใหม่ก็มีค่ะส่วนคนที่แบบจิตจิตหน่อยก็ยังอยู่นะในชีวิตคุณนะคะ โอเคค่ะมาดูไพ่ The Magician กันมาดูกันว่าเออมาบอกอะไรมันเหมือนคุณอ่านเกมเขาได้อะคืออ่านใจเขาได้ว่าเขากำลังจะทำอะไรอ่าจะทำให้เราหึงเหรอ ไม่มีทางนะคะ The Magician มาบอกอะไรคะ มีไพ่ The Emperor มาเหนือกว่า The Emperor เข้ามาบอกแล้วเหนือกระจกใสก็ย่อมมีกระจกเงา ทำมาเลยอยากทำอะไรทำมาเลยนั่นแหละคุณจะเอากระจกสะท้อนกลับไปหาเขา อืมนะขออีกใบค่ะ แล้วก็มีไพ่ Temperance เข้ามาเห็นปะพูดไปหมดแล้ว ทุกอย่างมันจะสะท้อนกลับไปคือคุณอยู่นิ่งๆคุณอยู่เฉยๆอะปล่อยให้เขาทำไปคุณก็ไม่ได้แสดงอาการหึงหวงเขาเหมือนสำคัญตัวผิดไปเถอะนะสำหรับคุณนะคะไม่รู้ซะแล้วว่าคุณนั้นก็มีตัวเลือกแล้วก็มีคนที่คุณกำลังศึกษาดูใจอยู่ก็ได้ โอเคนะคะ อืมมาดูไพ่ อัศวิน ไม้เท้ากันค่ะมาบอกอะไรมันเป็นไพ่ธาตุไฟมันเป็นไพ่ออกแนวลักษณะแบบหึงหึงหวงหวงอะเป็นความรักที่เหมือนประชดอะค่ะเหมือนเหมือนพยายามที่จะทำอะไรที่แบบดูเหมือนเหนือกว่าเราอะ โอเคอัศวินไม้เท้านะคะมีไพ่จัสมินเข้ามาเขาก็พยายามที่จะดึง ความทรงจำเก่าๆอะไรก็ไม่รู้อะนะเพื่อที่จะให้คุณรำลึกนึกถึงเขา ให้คุณนั้นถึงเขานะขออีกใบค่ะ แต่คุณกบหน้าดินไปแล้วมั่ง The Tower เข้ามาเหมือนเหมือนพยายามที่จะเป็นจุดเด่นเข้ามา คือทำอะไรก็ได้สร้างสถานการณ์อะไรก็ได้ที่จะทำให้คุณรู้สึก กับเขาให้มากๆอ่ะ มันใช่ความรักไหมอะมันก็ไม่ใช่นะแต่ว่ามันมันเหมือนเป็นการที่เขาอยากครอบครองเขาอาจจะเคยคุยกับคุณใช่ไหมคุยกันสักระยะหนึ่งแล้วอยู่ๆวันหนึ่งอะสิงคุณตีตัวออกห่างจากเขาเขาอาจจะรู้สึกยอมไม่ได้ค่ะคือใครเข้ามาในความสัมพันธ์ของเขาคือเขาต้องรู้สึกว่าเขาได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะเพื่ออะไร Tower เข้ามา อืมประมาณนั้นอะ โอเคนะคะเนี่ยมันเป็นการสร้างจุดเด่นอะแค่นั้นเองแต่คุณรู้สึกอะไรกับจุดเด่นนั้นไหมไม่ค่ะ <laughs> โอเคค่ะขอไพ่ขยายเจ็ดเหรียญให้กับสิงห์มาดูกันเจ็ดเหรียญมาบอกอะไร เจ็ดเหรียญ มีไพ่สองดาบเข้ามานะ โอเคค่ะ อีกใบหนึ่งค่ะแล้วก็มีไพ่เด็กถือถ้วยเข้ามานะคุณมองว่ามันเป็นดาบสองคมอะในสิ่งที่เขาทำอะเห็นปะมันมีไพ่สองดาบเข้ามาอะไรก็ตามนะที่คุณรู้สึกกังวลน่ะคุณจะไม่เลือกสิ่งนั้นน่ะ อ๋อคล้ายๆกับว่าเขาเข้ามาเป็นทางเลือกคุณโดยอัตโนมัติโดยที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากให้เขาเป็นทางเลือกเลยแต่เขาเข้ามายุ่งเองนะอืมเนี่ยแล้วคุณก็มีคนใหม่เข้ามาแล้วด้วยแล้วถ้าถามว่าคุณจะเลือกใครคุณจะเลือกคนที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วคุณสบายใจอะที่คุณแบบไม่ต้องมานั่งระแวงหรือหึงหึงหวงอะเข้าใจปะเออประมาณว่าสิ่งคุณอาจจะไม่ไม่ใช่ว่าคุณอยากจะมีตัวเลือกหรอกนะแต่เขาดันเข้ามาเป็นทางเลือกของคุณเองโดยที่คุณปฏิเสธไม่ได้ก็ได้ แต่เขาก็คงคิดว่าคุณจะเลือกเขาแต่มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นค่ะ โอเคนะคะ มาดูกันมาดูกันมาดูเขากันค่ะว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เอ่อจะพยายามทำให้เราเจ็บใช่ไหม แต่เขาอะการกระทำของเขาอะเขานั่นแหละจะเจ็บมากกว่าคุณหรือคุณอาจจะไม่เจ็บเลยเนี่ยมันเหมือนเขาพยายามจะทำให้คุณรู้สึกหึงหวงเจ็บ แต่เขาดันรู้สึกหึงคุณเอง แปลกไหมเนี่ยมาดูสามดาบเขากันว่า มาบอกอะไร นะคะเขาอาจจะรู้ว่าคุณอาจจะคุยกับอีกคนนึงนะหรือหยอกล้ออีกคนนึงแล้วเขารู้สึกยอมไม่ได้อะ ก็วันนั้นนะคะวันที่คุณเอ่อให้สิทธิพิเศษเขาแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้สิทธินั้นตอนนี้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีสิทธิ์อะไรในตัวคุณน่ะเข้าใจไหมที่จะเข้ามาวอลแวร์กับคนคุยอีกคนนึงของคุณได้สามดาบมาบอกอะไรคะเกี่ยวกับเขา โอ้ยโทษที สามดาบค่ะเกี่ยวกับเขาเนี่ย เขาทำตัวเองทั้งนั้นเลยคุณไม่สนใจเขาค่ะ มันเหมือนเขาพยายามจุดประเด็นสร้างสถานการณ์สร้างสตอรี่หรืออะไรหลายๆอย่างให้คุณเข้ามารู้สึกแต่คุณไม่ได้สนใจเขาไงสี่ถ้วยเข้ามานะคะนั่นแหละและการกระทำของเขาว่ามันทำให้เขาเจ็บเองคุณไม่ได้ทำอะไรเลยนะขออีกใบหนึ่งค่ะสิงห์ เนี่ยมีไพ่ The Emperor คุณไม่มีอาการหึงเขาไม่มีอะไรเลยเพราะว่าคุณเฉยคุณนิ่งไงคะ อืมทุกอย่างค่ะเราแบบถ้าเราไม่รับเอามานะทุกอย่างที่เขาหยิบยื่นให้คุณน่ะมันก็จะสะท้อนกลับเข้ามาตัวเขาทั้งหมดเลยโอเคค่ะโอเคค่ะกวางขอไพ่ขยายเก้าถ้วยเขาก็คงคิดว่าวิธีการของเขาจะทำให้เขานั้นรู้สึกสนุกได้นะหรือว่าหัวเราะในใจได้แต่มัน มันผิดคาดค่ะมันผิดคาดเก้าถ้วยมาบอกอะไร เก้าถ้วยค่ะสิงห์เก้าถ้วยเก้าถ้วยมาบอกอะไรคะเกี่ยวกับเขา มีไพ่ห้าเหรียญมันดันเป็นคุณซะเองอะที่หัวเราะใส่เขาอะ เออมันมีไพ่ห้าเหรียญเข้ามาด้วยมันเหมือนเขาพยายามที่จะติดตามนะคะแล้วก็พยายามที่จะดู เหมือนเหมือนพยายามจะให้เราทุกข์แต่เราไม่ได้ทุกข์ไง อีกใบสิ เขาคงคิดว่าเราอะเข้าไปเป็นตัวเลือกเขามั้งแต่สุดท้ายเราไม่ใช่ตัวเลือกเขาเพราะว่าคุณหนีออกมาได้ก่อนนะหรืออาจจะเอ่อเอาหัวใจเอาความรู้สึกของตัวของคุณเองมาไว้ข้างๆอะก่อนที่มันจะ ถลำลึกไปมากกว่านี้แล้วก็มีไพ่สี่ดาบเข้ามาแล้วเหมือนว่าเขาอาจจะรู้สึกอะไรบางอย่างแล้วล่ะว่าเขาต้องหยุด อืมอาจจะไปหาวิธีใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งคุณนั้นนะคะชาวสิงห์คุณแบบ ก่อนที่มันจะถึงวันที่คุณจะหึงเขาได้หรือคุณจะรู้สึกอะไรได้มากกว่านี้มันเหมือนว่าคุณหยุดหัวใจตัวเองทันอะเข้าใจปะหยุดความรู้สึกทันพอเออมันมีอีกคนเข้ามาไงนะคุณอาจจะมองว่าคนคนนั้นน่ะต้องขอบคุณมากเลยที่ช่วยปลดปล่อยคุณจากคนคนนี้ได้เข้าใจนะ โอเคค่ะ ตบมือครั้งเดียวไม่ดังค่ะสิงห์นะเนี่ยคุณถึงไม่สนใจค่ะคุณถึงใช้ความเงียบคม มันก็เป็นกระจกเงาสะท้อนกลับไปหาเขาไง โอเคนะคะกวางขอไพ่ค่ะเป็นไพ่แนะนำให้กับสิงห์ว่าคุณควรทำยังไงกับสถานการณ์แบบนี้ดี สิงห์ควรทำยังไงกับสถานการณ์นี้คะ ควรทำยังไงคุณควรทำยังไง มีไพ่สิบดาบเข้ามาอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆในเมื่อความรู้สึกของคุณมันได้ตายไปจากเขาแล้วอะสิบดาบอะคุณไม่เจ็บไม่ปวดอีกแล้วค่ะ โอเคค่ะ มันเหมือนคุณก็คงแบบไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้วจริงๆอะ อยู่นิ่งๆค่ะ The Magician เข้ามาอีกแล้วเห็นปะ เหนือกว่านั้นค่ะนะการนิ่งการเงียบของคุณโดยที่คุณไม่ตอบโต้อะไรกลับอะ มันสามารถ เอ่อพลังงานตรงนั้นที่เขาส่งมามันกลับไปหาเขานะ The Magician มันเข้ามานะคุณเหมือนมีเวทมนต์ในตัวเองก็ได้นะประมาณเอ่อวิธีที่คุณรู้ว่าเขาว่าคุณจะจัดการกับคนนี้ยังไง คนนี้เขาจะยอมไม่ได้ค่ะถ้าสมมติคุณไม่ได้สนใจเขาแล้วคุณก็เอาจุดอ่อนตรงนี้แหละ นะ ตอบสนองกลับไปหาเขาก็ได้นะ โอเคนะคะมีไพ่พระเข้ามาแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร เอ๊ะเราจะเป็นมารหรือเราจะเป็นพระดีชาวราศีสิงห์แต่ไม่รู้ล่ะนะคุณรู้สึกคุณทำใจเป็นกลางแล้วคุณก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วเพราะว่าไพ่พระมันขึ้นมาแล้ว โอเคค่ะ คล้ายๆกับเป็นมารเราเป็นมารในคราบ ของพระก็ได้นะ โอเคนะคะ มีไพ่ The Emperor เอ่อ The Empress เข้ามารู้สึกสบายๆ จริงๆวิธีแก้อะมันไม่มีอะไรแล้วล่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าเอ่อการอุเบกขาเนาะ หรือการปล่อยวางเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะคนที่นิ่งที่สุดคือคนที่ไม่เจ็บค่ะ คนที่เจ็บที่สุดคือคนที่กำลังพยายามที่จะเข้าหาคุณและจุดประเด็นตอนนี้อยู่ก็ได้ The Empress เข้ามาเนี่ยคุณรู้สึกคุณไม่จำเป็นต้องแคร์อะไรแล้วหรือเปล่านะเพราะรู้สึกว่าทุกอย่างอะค่ะ คุณเคลียร์ตัวเองได้แล้วอะแต่ก่อนอาจจะใช่แต่ตอนนี้คือ คุณมีความสุขดีอะเออ อีกใบค่ะ มีไพ่เจ็ดเหรียญเข้ามาคุณก็ได้แค่ดู แต่ไม่แตะต้องตัวเขาเลย หรือว่าไม่แตะสถานการณ์ที่เขากำลังจะทำอยู่ ให้เขาทำกลับมาเลย คุณก็ นิ่งอะประมาณว่าก็ปล่อยให้เขานั้นนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นกายละเอียด ที่พูดกับคุณแล้วคุณไม่สามารถสื่อสารได้แค่นั้นเองนะสำหรับชาวราศีสิงห์ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามนะทุกๆคนเดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ